ซามุกะ
เอ้า โมแมนเท่าสิไปคาด
แม่
คง
No, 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 ik kan naar brug op.
สนใจ
ช็อตช็อตมา
อ่ะ
โมแมนเท่าสิไป
ชน
อุ้ย
อัน
ชนชน
พี่อร่อยว่ะชิมว่าถ้าไม่อร่อยจะให้ตะเลอดจ้าอร่อย
แต่ก็ อย่าลืมผมปวดบ้านพี่นะ
อย่านะเดี๋ยวตาแกแดงอีกข้างหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามยัก
หนึ่งสองสาม
เออ
อืม
โชคดีครับ
อืมอร่อย
อืมอร่อยนะ
สงสัยเป็นงมหอยงมปลาย
อร่อย
แอปเปิล
อร่อยนะ
มันเหมือนน้ำแอปเปิลเนาะ
อร่อย
มันก็เปรี้ยวๆแซ่บๆนะ
แอปเปิลสับ
เนาะ
Unity
อร่อยเนาะหวานหวานนั่นอร่อย
หวานหวานเปรี้ยวๆนะ
พี่ไม่เคยกินเลยนะ
เหรอ
พี่ให้แต่เอง
เหรอ
กินตลอด
ไม่อร่อยอันนี้
เหรอเขาให้ตบท้ายเหรออย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
เขาบอกต้องไล่
ใช่
ล้างปาก
ออกแล้ว
ล้างปาก
ตอนนี้ต้องล้างจาน
ล้างคาวเป็ด
เธอ
ไม่ใช่ล้างปากล้างจานนะบอก
เธอต้องไปแล้วนะบอกก่อน
เหล้าขาว
จะล้างจานนะ
เหล้าขาว
จะขัดไม่สะอาด
เออล้างจาน
เหล้าแดงไพรุนนะ
Dat is alles in de toekomst niet.
เหล้าแดง
เนี่ย
In de toekomst niet.
เหล้าขาวมุดเบจูวิกอีเบเจอโซเกลือไปนมเหล้าแดงไพ
ฮัลโหล ซัมซุงอะไรนะเนี่ย
เหล้าแดง
รุน
21
พี่ถ้าบ้านเราก็เหล้าแดงเนาะ
สวยเนาะถ่ายรูปสวยมาก
Blauw pruim.
อันนี้เนาะ เหล้าขาวต้องขาวเหล้าแดง
หนูซื้อใหม่แล้วแต่ยังไม่ได้ใช้
มันเตื้อหรือเปล่าเตื้อหรือเปล่า
Blauw prom. Blauw.
มันเป็นแล้วก็มันถ่ายรูปสวยนะถ่ายให้ผอม
จัดน้ำคือ
Hoe noemen jullie
ด้วย
สี
pruimen
เออ
สีใช่
in Thais?
ชัดด้วย
ชัดใช่
พรุนลูกพรุน
Groen?
ลูกอะไรนะ
เนาะลูกพรุนเนาะเคลิมอะลูกพรุนเนาะ
ใช่ ลูกน้ำมัน
ลูกพลัมแล้วก็ลูกพรุน
บ๊ายบาย อิ่มแล้วกลับบ้านได้ค่
เม
ลูกพลัม
ะ